ตลอดระยะเวลาเกือบ สี่สิบ ปีในวงการ มีข่าวโจวซิงฉือทั้งด้านบวกและลบ โดยเฉพาะข่าวด้านลบที่หนาหู รวมทั้งการที่นักแสดงออกมาแฉพฤติกรรมที่น่าเอือมระอาของเขา ทั้งความเห็นแก่ตัว เอาแต่ได้ มีโลกส่วนตัวสูง ไม่ให้เกียรติทีมงานและนักแสดง เขามักแสดงความเห็นเกี่ยวกับบทและหนัง ราวกับว่าเขาเป็นผู้กำกับเสียเอง เขามักทำทุกวิถีทางเพื่อให้หนังที่เขากำกับออกมาแบบสมบูรณ์แบบ จนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเผด็จการแห่งกองถ่าย หลายครั้งเขามักจะถือวิสาสะเปลี่ยนบท และเปลี่ยนฉากที่ตัวเองเตรียมถ่ายไว้แบบดื้อๆ จนทำให้เขาขึ้นชื่อว่าเป็นดาราและผู้กำกับที่คบยากที่สุดคนหนึ่งของวงการหนังฮ่องกง ในปี สองพันสิบสี่ ได้มีผู้เขียนบทความบทหนึ่งเผยแพร่ทางออนไลน์โดยบทความนี้ได้แฉพฤติกรรมอันน่าเอือมระอาหลายอย่างของโจวซิงฉือ รวมถึงการแฉเหตุผลของการที่โจวซิงฉือไม่สามารถย้ายไปอยู่แคนาดาได้ โดยเฉินหลันภรรยาของเซี่ยงหัวเฉียง ออกมาแก้ต่างแทนสามีว่า แม้เขาจะเป็นบุตรชายของมาเฟียก็จริง แต่เขาก็ไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจมืด ทั้งๆที่โจวซิงฉือสามารถแจ้งเกิดได้จากหนังที่สามีของเธอเป็นผู้ผลิต การที่โจวซิงฉือโอนสัญชาติไม่ได้ น่าจะเป็นเพราะพฤติกรรมส่วนตัวของเขาเองมากกว่า นอกจากนี้ยังมีการแฉพฤติกรรมของดาราจอมทะเลนว่าเป็นหมาหัวเน่าที่ไม่มีใครอยากคบหา โดยเฉพาะเรื่องของหลิวเตอหัว ที่เคยถูกโจวซิงฉือพูดดูถูกว่าเขาควรได้ ยี่สิบ ล้านเหรียญฮ่องกง ส่วนหลิวเตอหัวควรได้แค่ หนึ่งถึงสอง ล้านเหรียญฮ่องกงก็พอแล้ว จนมีข่าวลือว่าหลิวเต๋อหัวออกมาประกาศว่าไม่มีวันเป็นเพื่อนกับคนอย่างโจวซิงฉือเป็นอันขาด ซึ่งภายหลังหลิวเต๋อหัวก็ออกมาตอบโต้ว่าเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย แม้จะรู้จักกันเฉพาะในด้านการร่วมงาน แต่เขาก็ยังคงยินดีที่จะร่วมงานกับโจวซิงฉืออีกครั้ง
หยิบเงินยังลีลา
ขอบคุณมากนะ
โจวซิงฉือยังมีปัญหากับบรรดานางเอกที่แจ้งเกิดกับหนังของเขานับสิบ ทั้งเรื่องการสั่งให้จางป๋อจือโกนหัวเพื่อเตรียมตัวถ่ายหนังเรื่อง คนเล็กไม่เกรงใจนรกนานถึงห้าเดือน แต่พอเธอปฏิเสธ เขาก็ดุด่าว่าเธอว่าเป็นคนลืมบุญคุณ และยังขู่ว่าจะฟ้องร้องเธออีกด้วย กรณีนี้เคยเกิดขึ้นซ้ำกับเจ้าเหวย นักแสดงสาวดาวรุ่งในเวลานั้น ในหนังเรื่องนักเตะเซียวลิมยี่ ด้วยค่าตัวของเจ้าเหวยที่สูงมาก โจซิงฉือจึงสั่งให้เธอโกนผมจริงๆ เพื่อลดงบการทำเทคนิคพิเศษ ทำให้เธอร้องไห้ จนโจซิงฉือต้องยอมให้ใช้เมคอัพให้กลายเป็นคนหัวโล้นแทน และเคยมีข่าวว่าเธอเคยโดนโจซิงฉือตำหนิอย่างรุนแรงกลางกองถ่าย เนื่องจากเธอไม่สามารถแสดงได้อย่างที่เขาต้องการ ทำให้เธอร้องไห้ และผู้กำกับชื่อดังตู้ฉีฟงที่เคยร่วมงานกับเขาก็ออกมาเปิดเผยว่าถ้าจะให้ร่วมงานกันอีกก็เป็นไปได้นะแต่เขาคงไม่ขอคบเป็นเพื่อนแน่นอนเพราะแม้ว่าจะมีพรสวรรค์แต่โจซิงฉือเป็นคนที่เห็นแก่ตัวและความสามารถของเขาก็ไม่เคยช่วยเหลืออะไรใครและให้อะไรกับวงการหนังฮ่องกงได้เลย โจซิงฉือมักจะมีข่าวรักๆใคร่ๆกับนางเอกสาวที่เขาเคยร่วมงานทั้งที่คบหากันจริงและเป็นข่าวลือทั้งลอหุยเจียงนางเอกผู้ล่วงลับจางเหมียนนางเอกคู่บุญของเขารวมทั้งจางป๋อจือจูอินคาเลนม็อกและพาวลินซุนในขณะที่ก็มีข่าวลือว่าโจซิงฉือก็เคยฟ้องร้องบรรดานางเอกสาวมากมายหลายคดีเช่นกันทั้งหวงเซิงอี้นางเอกคนเล็กหมัดเทวดาและจางอี้ฉีนางเอก ซี เจ เซเว่น ก็ต่างเคยโดนฟ้องข้อหาผิดสัญญาในขณะที่เขาก็เพิ่งชนะคดีที่อลิสหยูอดีตคนรักฟ้องข้อหาผิดสัญญาว่าจะให้ส่วนแบ่งในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งคาเรนม็อกอดีตแฟนสาวก็เคยออกมาปกป้องโจซิงฉือว่าเป็นคนที่ดูแลคนอื่นเป็นอย่างดีและพร้อมที่จะสนับสนุนเขาต่อไปไม่ว่าคนภายนอกจะตัดสินเขาว่าเป็นอย่างไรก็ตาม
ถึงตอนนี้พูดได้คำเดียว ปีใหม่นี้ขอมีเมีย